ศึกวันลุมพินีพิเศษพบเอ็ดครับ คู่เอกของรายการครับไปทางด้านโจณัฐวุฒิครับเจอกันทางด้าน ซุปเปอร์บอลพรีเมียมแคมครับหรือว่าซุปเปอร์บอลสิทธิ์มาวินนะนี่ครับยกที่หนึ่ง มาฮะ เมื่อคู่ที่หลายๆคนครับติดตามรอชมเลยฮะในดูดีฮะ นะกันไปทีเดียวเลยฮะ เสียงทางด้านแฟนคลับทางด้านฟุตบอลครับ สามข้างผมเนี่ยเป็นทางด้านน้องๆครับรุ่นน้องที่ เป็นแฟนคลับทางด้านฟุตบอลนี่ฮะ ดูว่าเขาเตะ เตะเขาเรียกว่าเตะวอร์มไปก่อนนะเตะวอร์มไปก่อน นี่ฮะ แย่งกันแล้ว คนนี้ฮะนี่ฮะวัดชนเข้ามาแล้วนะโจณัฐวุฒิ โอ้โห อ้าวนับเลยครับกดนับเลยครับโอ้ แตกนะโจ โจแตกอะเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหเอาพูดเลยฮะ
ขวามาผมก็บวกศอกพอเห็นเขาแตกเราก็รู้แล้วว่าเรา ทำมาถูกพอเขาเย็บมาผมก็บวกศอกอีกข้างหนึ่งแล้วก็โดนถ้าใน